หุ้นช่วงของที่คุณทางนักลงทุนรอคอยนะหุ้นเด่นประจำวันที่ 2 กุมภา
กุมภาค่ะ
วันนี้เนี่ยเลือก JWD มาแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะยังไงคะ
เมื่อวานนี้อย่างที่เกริ่นในช่วงต้นรายการคือ ยิงข่าวใน Telegram ไปแล้วช่วง ประมาณ 4 โมง นะครับและราคาเนี่ย ขยับขึ้นมาแบบเกินคาดเลยตอนแรกยังกลัวอยู่ว่าไม่ใช่ขึ้นแรงเมื่อวานนี้แล้ววันนี้เลือกไม่ได้
นี่ยิงข่าวอะไรไปคะ
ก็แค่บอกว่ากำไร Q4 ดีฮะแล้ว
ค่ะ
ก็ตัวกราฟเนี่ย
ค่ะ
ทางเทคนิคเนี่ยดีเพราะว่าลงมาทดสอบ
ค่ะ
8.1 แล้วไม่หลุดเนี่ยนะครับอันนี้คือ เห็นชัดๆเลยนะครับคือเป็นลักษณะของ Double Bottom ชัดเจนแล้วเมื่อวานนี้มีแรงซื้อเข้ามาในช่วง
อืม
ท้ายตลาด
ค่ะ
กำไรต้องบอกว่า Q4 เนี่ยจะฟื้นตัวได้ประมาณ 13% Q on Q นะครับส่วน Year on Year อาจจะยังติดลบอยู่นะครับประมาณ 30% แต่ว่าโมเมนตัมเนี่ยต้องบอกว่าค่อยๆดีขึ้นแล้วจะเห็นการฟื้นตัวที่ดี Q on Q Q on Q
ไปเรื่อยๆใช่เพราะว่าในช่วงไตรมาส2ของปีที่แล้วที่เจอล็อกดาวน์และค่ายรถยนต์หยุดการผลิตเขาก็เจอผลกระทบ
ในทุกๆไตรมาส ใช่
คล้ายๆกับกลุ่ม auto ด้วยเหมือนกันแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆฟื้นไตรมาส3ไตรมาส4อะค่ะ
ครับคือถ้าดูเนี่ยการฟื้นตัวนะครับเกิดทุกอุตสาหกรรมเลยคือเกิดทุกธุรกิจเลยไม่ว่าจะเป็นห้องเย็นกับคลังสินค้าเนี่ยอันนี้ดีอยู่แล้วเพราะว่าพอมีโควิดปุ๊บเนี่ยการเคลื่อนย้ายสินค้าต่างๆมันช้าลงต้องอยู่ในคลัง
ช้าลงก็ต้องฝากของไว้ที่คลังค่ะ
นานขึ้นนะครับห้องเย็นกับคลังสินค้าเนี่ยดีอยู่แล้วตัวที่ดีขึ้นมาชัดเจนอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกคือเรื่องของภาคยานยนต์
ค่ะ
นะครับที่ฟื้นตัวเรื่องของคลังสินค้าอันตรายปิโตรเคมีที่ดีขึ้น
คือพอเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นของเคลื่อนไหวช้าต้องฝากไว้ที่คลังเขาเขาก็เก็บตังค์ใช่ไหมคะถ้าเศรษฐกิจดีสินค้าเคลื่อนไหวออกเร็วแต่เศรษฐกิจดีเนี่ยคนก็ต้อง consume ใช้ของเยอะ
ใช่
ของก็ต้องกลับเก็บมาเก็บที่คลังเยอะอยู่ดี
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็เป็นบวกใช้คลังอยู่ดีนะครับท่าเรือบาสที่เป็นขนตู้คอนเทนเนอร์จากท่าใหญ่มาท่าย่อยเนี่ยอันนี้ก็มีปริมาณขนตู้ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ก็ใช้คลังอยู่ดี ก็ตามสภาพเศรษฐกิจการส่งออกที่หลายๆประเทศในเอเชียบ้านเราก็ฟื้นตัวนี่บาสนี่รับเฉพาะขาเข้าอย่างเดียวนะตู้ขาเข้ายังไม่ได้ตู้ขาออกเลยซึ่งบริษัทกำลังทำโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เป็นที่รู้จักเพื่อที่จะได้รับขาออกบ้างรายรับของเขาก็มาจากการเวลาตู้ขาเข้าเวลายกตู้มาเขาก็ได้ค่ารับขนตู้ประมาณสักตู้ละ500กว่าบาทต่อตู้
ครับ ครับผม ครับผม เดือนเดือนหนึ่งก็ขนเป็นพันๆหมื่นๆตู้นะครับ
ใช่ๆๆๆหมื่นกว่าเนาะ
เพราะฉะนั้นคูณ500ไปนี่ก็
ใช่
เป็นเม็ดเงินที่เยอะเหมือนกัน
ค่ะจุด break even นี่แบบเดือนละ7,000ตู้เกินกว่านั้นน่ะถึงจะ
นะครับ
break even วันเนี้ย12,000ได้อะ
ครับ
13,000 14,000แล้วด้วยซ้ำบางเดือน
ก็กำไรแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือธุรกิจของ JWD ทั้งหมดซึ่งต้องบอกว่าครบ value chain มากๆแล้วมันจะเป็นบวกในแง่ของการขยายธุรกิจด้วยเพราะว่าแต่เดิมเนี่ย JWD อาจจะเน้นธุรกิจที่เป็น B2B
อืมใช่ค่ะ
นะครับ ขายคลังให้เช่าหรืออย่างเงี้ยกับภาคของธุรกิจเป็นบริษัทแต่ว่าก็มีศักยภาพในการขยายไปที่ตลาด
ค่ะ
B2C หรือว่าตลาดผู้บริโภครายย่อยมากขึ้น
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของ การส่งสินค้าที่เป็น แช่เย็นแช่แข็ง
อาหารแช่เย็นแช่แข็งงี้ใช่ไหมพอปีที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะคือเขามีรถขนของเย็นน่ะขนรถที่แบบมีอุณหภูมิเก็บของเย็น
ใช่ ครับ
ขน B2B อยู่แล้วพอปีที่แล้วมีโควิดใช่ไหมคะเขาก็เลยทำ B2C ที่เป็นรถแบบรถเหมือนรถกระบะปิกอัพแต่ว่าเป็นตู้สูงๆ
ข้างหลังเป็นตู้เย็น
ค่ะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีเหลืองตามโลโก้เขาอะค่ะแล้วก็ส่งทั่วประเทศ
ครับ ใช่
ส่งอาหาร Delivery อย่างเงี้ยค่ะให้ห้องให้ตามบ้านแล้วก็ให้ตามร้านอาหารต่างๆแล้วบางทีมีลูกค้าบอกว่าขอฝากพัสดุด้วยได้ไหมเหมือนเคอรี่อะไรอย่างงี้พอฝากพัสดุได้ไหมอ้าวได้ก็วิ่งอยู่แล้วทั่วประเทศก็วิ่งไปด้วยอันนี้ก็คือ B2C
ครับผม ใช่ ครับผม แล้วก็นอกจากนี้ B2C ก็จะมีเรื่องของ Self Storage นะครับเป็นห้องเก็บของส่วนตัว แล้วก็ตัว Fulfillment Center ด้วย
Fulfillment คือ
Fulfillment คือเหมือนคนทำ e-commerce เนี่ย ไม่อยากแบบวุ่นกับการจัดการหลังบ้านไม่ว่าจะแพ็คส่งอะไรอย่างเงี้ยเขาทำให้
อ๋อแพ็คให้ด้วยเหรอแพ็คให้ด้วยส่งให้ด้วย
ใช่ส่งให้ด้วย ครับผม
แม่ค้าก็มีหน้าที่รีวิวสินค้าตรง
รับออเดอร์อย่างเดียว
รับออเดอร์
แล้วก็แค่นั้นคุยมีหน้าที่คุยกับลูกค้าอย่างเดียว
คุยปิดการขายหลังบ้านนี่ทำให้ด้วย
ใช่ ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพในการที่จะเห็นการต่อยอดแล้วก็ที่สำคัญ
นอกจาก พี่เห็นวันนั้นนิกไปดูคลังเนี่ยเขามีเก็บอะไรนะเก็บไวน์ก็มีป่ะคะ
ครับ มีเก็บไวน์มีตู
นิกยังไปดูราคาเขาเลยอ่ะเพราะนิกก็อาจจะต้องใช้นะ
้เซฟด้วยฮะ อ๋อครับผม <laughs>
เพราะว่าเห็นนิกไปดูอยู่ มีห้องไวน์ห้องเก็บภาพวาดศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ๆๆก็เป็นการขยายตัวธุรกิจให้มันหลากหลายแล้วก็เข้าถึงตลาดที่เป็นแบบตลาด
ค่ะ
niche มากขึ้น
แล้วก็ปีนี้เรื่องวัคซีน ถ้าวัคซีนมาวัคซีนขนมาจากเมืองนอกเนี่ยค่ะ แล้วก็จังหวะที่แบบคือขนวัตถุดิบไปเข้าบริษัทเข้าโรงงานหรือ สยามไบโอหรือบริษัทอื่นๆที่จะมีการแจกจ่ายวัคซีนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีศักยภาพทำได้ทุกวันนี้เขาขนน้ำยาไตเทียมอยู่แล้วนะน้ำยาไตเทียมเนี่ยใช้อุณหภูมิประมาณสักแบบ5-6
ครับ
องศาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อีกหน่อยมีวัคซีนมาก็ เขาก็ทำได้มีรถมีห้องมี
ใช่
facility อยู่แล้ว
ใช่ครับมีศักยภาพที่จะทำในการขนส่งวัคซีนซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากเพราะยังไงก็ต้องมีการขนส่งเป็นหลักหลายสิบล้านโดสแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น JWD ก็ถือว่าได้ประโยชน์ตรงนี้นะครับมีศักยภาพในการที่จะได้งานตรงนี้ด้วยก็ราคาเป้าหมายยังคงไว้ที่เดิมนะครับ12 บาทเป็นหุ้น top pick ของวันนี้แล้วก็เป็นหุ้น top pick ของปีนี้ด้วยนะเป็นหนึ่งในหุ้น8อรหันต์ของเรานะครับราคาเป้าหมาย12 บาทแล้วก็อย่างที่บอกทางเทคนิคเนี่ยแนวรับ8บาท10เนี่ยไม่หลุดแล้วมีแรงซื้อกลับชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสขึ้นไป test แนวต้านด้านบนคือประมาณ9บาท20นะครับ โอเคเป็นหุ้นเด่นของเราวันนี้นะครับ